สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาทำหมูกรอบตามวิธีการของเรานะคะ โดยวิธีการต้มนะคะ แล้วก็จิ้มอบแล้วก็ทอดสองครั้งค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็นำหมูมาต้มนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีในน้ำเดือดนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทาด้วยน้ำส้มสายชูเกลือแล้วก็เบกกิ้งโซดาทิ้งไว้ สิบห้า นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วเราก็มาอบนะคะ ในอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา สี่สิบ นาทีค่ะ หรือว่าเราจะสามารถตากในแดดจัดก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ พออบเสร็จเราก็เอามาพักไว้เอาพัดลมเป่าจนแห้งจากนั้นก็เอามาทอดค่ะ เคล็ดลับในการทอดนะคะ ถ้าจะไม่ให้น้ำมันกระเด็นนะคะ เราจะใส่แป้งทอดกรอบลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็ทอดด้วยไฟอ่อนประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ค่ะ ในตอนพักหมูเราสามารถเอากระดาษทิชชู่มาซับน้ำมันออกแล้วก็พัดลมเป่าจนแห้งได้ค่ะ พอหนังหมูแห้งนะคะ เราก็จะมาทอดรอบสอง ด้วยไฟแรงจัดนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็จะได้หมูหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ